สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สุดสัปดาห์นี้ครับไม่มีบอลพรีเมียร์ลีกนะครับสุดสัปดาห์นี้ก็จะเป็นโปรแกรมของ <coughs> ขออภัยครับ เป็นโปรแกรมของ FA ครับรอบที่ 4 นะครับเมื่อคืนก็มีทีม 1 ทีมที่เข้าไปแล้วนั่นก็คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพื่อนของเรานี่เองนะครับ ก็เมื่อคืนก็เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ไป2-1นะครับก็ มีดราม่าเล็กๆมาไม่เล็กหรอกนะก็ดราม่าพอสมควรนะครับสำหรับประตูชัยของแมนยู ก็เป็นลูกล้ำหน้าที่แฮร์รี่แม็กไกวร์มงเป็นประตูชัยไปนั่นแหละครับแต่รอบที่ 4 เนี่ย ไม่มี VAR นะครับ เกมนัดที่ 3 <coughs> ที่พวกเขาบุกไป เอาชนะอาร์เซนอลได้ <coughs> ขอไปครับ บุกไปเอาชนะอาร์เซนอลได้เนี่ยก็ เสียจุดโทษ ให้กับอาร์เซนอลแต่ว่า ตอนนั้นยิงไม่เข้านะครับ เกมที่ผ่านมาก็ได้ จะบอกได้คำตัดสินที่ดีสำหรับทีมตัวเองนะครับก็ ผ่านเข้าสู่รอบที่ 5 ต่อไปสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ในค่ำคืนวันอาทิตย์ครับจะมีอีกหนึ่งคู่นะครับ ลิเวอร์พูลครับจะ บุกไปเยือนพลีมัธทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับอันดับ 24 เลยนะครับทีมบ๊วยของแชมเปี้ยนชิพเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ ก็ <coughs> อันดับนี้ห่างกันเยอะเลยนะครับสำหรับคู่นี้อ่ะ ข่าวคงไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่าพลีมัธเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มี ข่าวมากนักนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลก็มีนักเตะที่ หายจากการบาดเจ็บ กลับมา เกือบหมดแล้วนะครับก็เหลือเพียงแค่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเพียงคนเดียวนะครับส่วน พลีมัธก็มีโจเอ็ดเวิร์ดครับ แบรนเดนกัลโลเวนะครับแล้วก็คอร์เนลชุกนะครับ ชื่อเราอาจจะไม่ได้คุ้นชินสักเท่าไหร่นะครับพวกนี้หมดสิทธิ์ลงสนามอย่างแน่นอนแล้วนะครับ ส่วน head to head นะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับ บอร์นมัธเนี่ยก็ต้องยอมรับนะว่าน้อยครั้งที่เจอกันนะครับเจอกัน2ครั้งนะครับในศึก FA ครับ ในปี 2017 นะครับ เกมแรกเนี่ยเล่นที่แอนฟิลด์นะก็พลีมัธก็บุกมาเสมอที่แอนฟิลด์แล้วก็ไปเพย์ออฟไปเล่น replay ที่ บ้านของพลีมัธนะครับก็ลิเวอร์พูลก็บุกไปชนะ 1-0 นะครับวันนั้นเนี่ยผมบอกตรงนะจำไม่ได้หรอกนะตอนนี้นะ นะตอนนี้ก็จำไม่ได้หรอกว่า เตะกันตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็ลิเวอร์พูลก็ผ่านเข้าสู่รอบในตอนนั้นนะครับ เจอกัน2ครั้งนะ เสมอ1แล้วก็ชนะ1ส่วน คืนวันอาทิตย์นี้นะ ก็เจอกันในรอบ4อ่ะไปดู11ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามดีกว่านะลิเวอร์พูลนะ <coughs> เกมนี้ถ้าเรา ไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเหนือกว่าบานตะเกียงเลยนะครับ เหนือกว่าก็น่าจะใช้ผู้เล่นชุดที่2นะครับลงไปเล่นอ่ะลิเวอร์พูลก็น่าจะใช้ชุดที่2ลงไปเล่นนะครับ ก็จะประกอบด้วยผู้รักษาประตูครับก็เป็น เควินเคเลเฮอร์นะครับ แบ็คขวาเนี่ยเป็นคอนเนอร์แบดลี่ซ้ายเป็นซิมิกัส คู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ย อาจจะต้องใช้คอนซ่าเล่นคู่กับเอนโด มิดฟิลด์ตัวกลางครับใช้มอร์ตันกับแม็กคอร์เนล ส่วน ตัวรุกครับ น่าจะใช้ ฮาวิเอเลียต นะครับหลุยส์ดีอาร์ต นะครับแล้วก็เคียซ่านะน่าจะมีโอกาส ลงเล่นในเกมนี้ ส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นหน้าที่ของ ดาวินยูนเยสนะครับที่จะ ลงล่าตะข่าย ผลที่ <coughs> นะครับผล ที่คาดนะครับลิเวอร์พูลก็น่าจะ เล่นเกมนี้ไม่ได้ยากนะครับก็น่าจะ บุกไปเอาชนะได้สัก 2-0 แล้วกันนะครับ